เริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับ ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพื้นที่ตรวจติดตามการพัฒนาบึงบรเพ็ด พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมคณะ ติดตามการพัฒนาโครงการขุดลอกแก้มลิงบ้านแหลมทอง และตรวจติดตามการท่องเที่ยวชุมชนทุ่งบัวแดง โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ไปร่วมกันค่ะในการรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำและแนวทางการบริหารจัดการน้ำในบึง เพื่อใช้ประโยชน์อย่างมีระบบ และคำนึงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อมิให้ระบบนิเวศเกิดการเสื่อมโทรมและการสูญเสียของพืชและสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าเสือต่อและนกเจ้าฟ้าสิรินธรซึ่งเป็นสัตว์ที่พบได้ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย โดยณตอนนี้ระดับน้ำในบึงบรเพ็ดอยู่ที่ประมาณ 268.68 ล้านลูกบาศก์เมตร ในส่วนของการติดตามแหล่งท่องเที่ยวทุ่งบัวแดงของบ้านรางบัว อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว โดยทุ่งบัวแดงภายในบึงบรเพ็ดกำลังออกดอกสวยงามบนเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะ ทุ่งบัวแดงแห่งนี้ก็จะรอรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ มีเรือไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับก็